โต้ง ทูพี โพสต์ภาพนั่งข้างพลอยเฌอมาลย์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของนางเอกสาวคนดัง พลอยเฌอมาลย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ จากกรณีที่เพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า สมมุตินะสมมติ บอกว่าสมมติไงสมมติ นางเอกหน้ามั่นเขากิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์ พวกเธอติดไหม แต่ติดนะ รักของฉัน นั่นผัวฉัน ฮีอุตส่าห์โสดมาเกือบครึ่งปี เขาต้องเป็นของฉันเท่านั้น มั่นใจแค่เพื่อนค่ะพ่อ เพราะนางเอกเพื่อนเยอะ ซึ่งทำเอาชาวโซเชียลไปโยงเป็นพลอยเฌอมาลย์และโต้ง ทูพี โดยมีช่วงหนึ่งที่พลอยโพสต์สตอรี่มันมีปัญหาความรัก หลังกลับมาจากอินเดียระบุว่า Who hurt you my own expectation ซึ่งแปลเป็นไทยว่าใครทำร้ายเธอ ความคาดหวังของฉันเอง ประกอบกับช่วงพักหลังๆ พลอยไปกับแก๊งโต้ง ทูพีบ่อยขึ้น ปาร์ตี้เหมือนกันเกือบทุกคืน อีกทั้งพลอยเริ่มตามอินสตาแกรมเพื่อนๆของโต้ง มีภาพหนึ่งที่ถูกจับผิดว่านั่งอยู่บนรถของโต้ง ล่าสุดหากเข้าไปส่องโพสต์ล่าสุดของพลอย หลังมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับโต้ง เธอได้โพสต์ภาพทานสตรอเบอรี่ พร้อมกับได้ระบุข้อความว่ามันฟินไม่ไหว โดยไม่ได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับกระแสข่าวลือแต่อย่างใด และล่าสุดโต้ง ทูพีลงเองในการเปิดตัวแกลเลอรี่เฮาส์แห่งหนึ่ง โดยหนึ่งในภาพปาร์ตี้นั้นเขาโพสต์ได้นั่งคู่กับพลอยเฌอมาลย์และแท็กหาด้วย โดยชุดภาพที่มีสติกเกอร์ไฟลุกและหัวใจสีแดงเต็มไปหมด เกิดจากงานปาร์ตี้เปิดตัว โดยมีแขกในวงการและเซเลบคนดังในสังคมมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือพลอยเฌอมาลย์นั่นเอง